เห็นรถสองคันนี้ไหมคะทุกคน ถอยตูดใส่กันนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ รถติดหล่มนะคะ หัว รถติดนะคะ ตัว ดันนะคะ ดัน ไปแล้ว หลุดแล้วนะคะ หลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้วนะคะ โน่นค่ะ หัวรถอยู่โน่น หลุดแล้ว ใช้ตูดดัน ก็วันนี้ก็ขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จัด รถมาจอดไว้ด้านนอกนะคะ จอดไว้ด้านนอก เพราะว่าเดี๋ยว มัน มันเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเอารถตรวจสภาพ ตรวจสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วบนหางนะคะ ก็คือรอเข้าหน้างาน ก็จอดทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ก็ จอดไว้นี่ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ว่าจะได้เข้าหน้างานหรือเปล่านะคะ ในระหว่างที่เดินทางกลับนะคะ ก็จะเห็นรถบรรทุกสินค้านะคะ ทั้งสูง ทั้งยาว ทั้งใหญ่นะคะ นี่จะเป็นหางโลเบตนะคะ ในการบรร ลากชิ้นงานนะคะ ก็คือว่าหางโลเบตเนี่ย มันจะต่ำกว่าปกติกับหางพื้นเรียบที่เบ้นใช้อยู่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่ เบ้นเดินทางกลับนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นถนนหลักถนนใหญ่นะคะ บางคลิปเบ้นอาจจะถ่ายมาก็คือเป็นถนนแดงๆนะคะ อันนั้นคือเป็นถนนส่วนบุคคลที่อยู่ใกล้ๆกับ อ่า อยู่ติดกับไซต์งานเลยนะคะ แต่ก็คือทางนั้นนะคะ เป็นหลุมเยอะมากค่ะ มอไซค์ขนาดมอไซค์ยังขี่ลำบากนะคะ ถ้าเป็นรถบรรทุกนี่ไม่ต้องถามนะคะว่าลำบากขนาดไหน คือแทบไม่อยากจะขี่เส้นนั้นเลยค่ะทุกคน ตับไตไส้พุงก็ไม่เหลือนะคะ เหมือนเรานั่งรถอีแตนบ้านนอกเราสมัยแต่ก่อนนะคะ เวลาขับขี่ไปท้องไร่ท้องนาเราอะสมัยแต่ก่อนอะยิ่งกว่านั้นอีกค่ะทุกคน มันกระแทกยิ่งกว่านั้นอีกนะ แล้วหลุมไม่ใช่หลุมเล็กนะ หลุมใหญ่หลุมเล็กผสมกันอะ